ยินดีด้วยครับกับลูกแรกในซีซั่นมาเร็วกว่าทุกๆครั้งเลยฮะ
ครับ ก็หวังว่าจะไม่ใช่ลูกเดียวหมดโควต้านะครับก็หวังว่าจะมาอีกหลายๆลูกครับ
อืม เกมรุกดูไหลลื่นมากเลยในเกมนี้หรือว่าเป็นเพราะการท่าเรือไทยเขาไม่พร้อมครับ
ก็ ตอนแรกก็มาดีนะครับ แต่ว่าหลังจากเราได้สกอร์แรกมาก็ทำให้
อืม
เกมเปิดมากขึ้น แล้วก็เราก็มีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นครับมันก็
อืมฮึ
เกมเราก็เลยดูไหลลื่นมากกว่าเดิมครับ
อืมฮึ
แล้วก็เรา จังหวะจบสกอร์วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีถึงแม้ว่ามีโอกาสที่ได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าคือได้5ลูกก็ถือว่า
แต่ก็พอใจใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยวันนี้กองเชียร์เราก็ยังเต็มความจุนะ
น่าพอใจครับ ครับก็ชื่นใจครับ
ครับ
สองแมตช์แรกที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าหนาตา
อืม ครับ
มากๆครับก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ทุกคนครับ
อืม
แล้วก็เราพยายามทำหน้าที่ของเราเรื่อยๆทำแต่ละนัดแต่ละนัดให้ดีครับผม
ครับพักผ่อนเยอะๆครับวันพุธเจอกัน
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับลูกนั้นเกิดยังไงฮะที่พลาดทำเข้าประตูตัวเองฮะถูกผลัก
เผอิญว่าถูกจากผู้เล่นผลักเข้ามาแล้วเราก็คิดว่าเราคงได้ฟาวล์แต่มันไม่ได้ฟาวล์แต่ว่าเราก็ยอมรับว่า
เออ อืม
มันผิดพลาดมาตั้งแต่แดนกลางอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะกลับไปแก้ไขครับ
ครับเสียใจไหมครับลงเกมแรกที่ลงเกมที่สองแต่ว่าไปทำประตูแต่กลับกลายเป็นว่าทำเข้าประตูตัวเอง
ก็ ตอนแรกก็วิ่งก็คิดอยู่ว่า เราเขาอุตส่าห์ให้โอกาสเราแล้วแต่ว่า
เออ
เรากลับสกัดเข้าประตูตัวเองแต่ก็ขอโทษแฟนบอลด้วยแล้วกัน
อืม
แล้วก็แต่ก็
แต่ ก็ไปแก้คืนได้ในการครอสให้เพื่อน
ครับ
เออเป็นยังไงฮะวันนี้ส่วนตัวเองคิดว่าบอลคงไม่ happy กับกองเชียร์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมครับ
ก็อยากจะฝาก แฟนบอลการท่าเรือหรือว่าแฟนบอลทุกทีมก็เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เพราะว่ามัน เสียทั้งสโมสรแล้วก็ วงการฟุตบอลไทยด้วยครับผม
อืมอ่าฮะวันนี้กองเชียร์ฝากถึงกองเชียร์เมืองทองนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเชียร์กัน
ให้กำลังใจตะโกนเอกภูมิด้วย
ครับก็ถือว่าเป็นแมตช์เปิดตัวก็ได้ลงเยอะขึ้นอีกนิดนึงประมาณสัก30
เออ <laughs>
นาทีน่าจะถึงก็ขอบคุณนะครับที่
อ่าฮะ
ให้กำลังใจที่ตะโกนเรียกอะไรเงี้ย
First time you score the goal.
Yes, I'm very happy, and I want to say ขอบคุณครับ for the fans and
อืม อืม
very nice game, very nice atmosphere. I'm very happy, but we must look forward and wait another game. And now this game finish.
อืม
Tonight we enjoy,
อืม
but tomorrow, next day, in Thursday, I think next game, and this is it.
ว่าก็ดีใจมากที่ทำประตูได้ แล้วก็
เออ
บรรยากาศเกมสุดยอดมาก
เออ
แล้วทีมเราก็เล่นได้ดี
เออเออเออ
บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ย วันนี้เราก็ต้อง
อืม เออ
enjoy ไว้ก่อน แต่พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมทีมแล้วว่าจะมีแมตช์อีกวันพุธ
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้ายิงเข้าทุกนัดจะถอดเสื้อ yellow card นี้ทุกนัดใช่ไหม
If you score a goal every match, you're gonna take off your shirt
Yes,
and get
this is first goal, and I'm very happy. And sometimes <laughs> this is normal for me, but <laughs> doesn't matter. I'm very happy, and I don't know, emotion.
เขาบอกว่าก็เป็นประตูแรกที่ยิงได้ก็เลย
<laughs>
เอาสักหน่อยอย่างเงี้ยเขา
เออ
emotion ใช่
เออโอเค
นิดหน่อยนิดหน่อย
thank you thank you ฮะไม่น่าเชื่อประตูแรกของสารัชอยู่เย็นจะมาเร็วมาก
ขอบคุณครับ
รู้สึกไง
ก็ดีใจครับ
อ่าฮะ
ก็พิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ได้
ครับ จริงๆควรจะยิงได้อีกลูกหนึ่งนะลูกแรกเลย
ครับวันลูกแรกก็ตื่นเต้นครับเพิ่งลงสนามครั้งแรก
ได้ยิงออก
ครับ
อ่าฮะพอใจไหมรู้สึกโอเคไหมที่เราได้ลงเล่นถึงแม้จะเป็นตัวสำรองก็ตามทีเนี่ย
ก็พอใจครับก็เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อืม อืมบรรยากาศกองเชียร์
ก็สนุกครับ
อ่าฮะ
เชียร์ ยอดเยี่ยม
อ่าฮะก็สามารถทดแทนพี่ได้นะในกรณีที่ยามคับขันใช่ไหม
ครับครับ
ฝากถึงกองเชียร์นิดนึง
ก็ขอให้เข้ามาเชียร์กันทุกนัดครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับก็เป้าหมายเดียวกันครับก็เราก็คว้าแชมป์กลับมาให้ได้
เออ ครับ อืม อืมโอเค จังหวะที่เสียประตูเกิดอะไรขึ้นครับ คือทำเข้าประตูตัวเองหรือว่าสกัดเข้า
ไม่ครับเขายิงกันเองก็พลาดเอง
อ๋อ เออฮะ
ก็พลาดกันก็โอเค
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากผมด้วยก็ ขอโทษก็
แต่นั่นก็สกอร์นำขาดไปแล้วนะ
แต่มันก็ไม่ดีครับก็บอกได้เลยว่าผล
เออ อืม
การแข่งขันถึงแม้มันจะขาดแต่เราเสียประตูไปลูกหนึ่ง
อืม
2 แมตช์เสีย2ลูกมันก็ถึงแม้เราจะยิงได้แต่มันก็ในตัวผมว่าไม่พอใจโค้ชเขาก็คงไม่พอใจเหมือนกัน
ไม่พอใจใช่ไหม อืม อืม
แต่ก็ต้องไปต้องอนาคตก็ต้องไปปรับกันว่ามันยังไงคือส่วนหนึ่งมันก็
อืม อืม
ผมด้วย ก็ยอมรับว่าเสีย
ก็มาตั้งแต่ฝั่งซ้ายแล้วแหละคงโทษตัวเองไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็
<laughs>
เราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องยอมรับมันคือผมก็บอกน้องไม่เป็นไรพี่พลาดเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม พูดถึงบรรยากาศทีมวันนี้ต่อเกมกันไหลลื่นมากเลยฮะเป็นเพราะว่าทีมเวิร์กกลับมาแล้วหรือเป็นเพราะว่าการท่าเรือเขายังไม่พร้อมครับโค้ช
ผมมองว่าเราอย่ามองทีมอื่นดีกว่าเรามองทีมตัวเองดีกว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็ค่อยๆต่อบอลกันดีขึ้นคือ
อืมอืม ครับ อืม
ทั้งแปะทั้งโก้ทั้ง มุ้ยอย่างเงี้ยก็เล่นกันมานานแล้วอย่างมาริโออันนันก็กลับมาเล่นกันด้วยกันก็ช่วยๆกัน ผมว่ามันก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันไม่ใช่จะ ดีเลิศเลอ perfect นะแมตช์นี้ผมว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆดีขึ้นทีละแมตช์
ครับ
ดีขึ้นทีละแมตช์ดีขึ้นทีละแมตช์ทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งครึ่งสองสองครึ่งอะไรเงี้ยดีกว่าดีขึ้นมาแบบนี้แมตช์หน้าเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยมันผมว่ามันไม่ใช่ผมว่าเรามองที่ ชนะ 5-1 ก็ 3 แต้ม 2-1 แมตช์ที่แล้วก็ 3 แต้มคือเรามองที่ 3 แต้มดีกว่า แล้วก็มองที่ลูกเกมเราเล่นดีกว่าว่าวันนี้เราเล่นกันเป็นยังไง และแมตช์ที่แล้วเราเล่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่า